ครับผมฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายศิษย์อาจารย์บุญชอบครับ
ก็คืออยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะ
ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีพี่ลูกแสงตะวันกับลูกน้องเล็กครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้ฟลุ๊คอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ประมาณ64 ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เมื่อเขาครับ
แล้ววันนี้เราเจอรุ่นพี่นะลุงกิจเคยเจอกันไหมยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยเหรออันนี้คือไฟต์แรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเดินเข่ามวยฝีมือก็ได้ครับ
แล้ววันนี้ฟลุ๊คจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ก็คือดูอาวุธเขาด้วยแล้วแก้เกมยกต่อยกเลย
ครับ ครับ
ล่าสุดนี่ฟลุ๊คต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
พี่เพชรดำครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะพี่เพชรดำมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
134ครับ
134วันนี้ต่อย 135ขึ้นมาปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
35ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
สบายสบายนะร่างกายวันนี้ฟลุ๊คเป็นไง กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มร้อยครับ
100% นะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
อ่ะฟลุ๊คต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
เป็นร้อยไฟต์แล้วครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ดีครับขอบคุณมากครับน้องชายครับ